ບໍ່ຄິດເຖິງ <laughs> ຕັ້ງວ່າຫ້າຄົນຫົກຄົນແຫຼະ ຊິໃຫ້ ແລ້ວເປັນຫຍັງໄດ້ ກູກໍຢູ່ດີມີແຮງຢູ່. ໄປຫາເງິນຫາຄຳຢູ່ເມືອງໄທໄປລະ. <laughs> ອົດ ອົດເອົາ ອົດເອົາ ຢູ່ດີສະບາຍຢູ່ ກໍໄດ້ ນ້ອງກໍຢູ່ດີສະບາຍຄູ່ຄົນຢູ່. ພໍກັນກໍດີແລ້ວ ບໍ່ເຫັນຈັກເທື່ອ ຂາດຕິດຕໍ່ຕິດເສັ້ນແຫຼະ. ນ້ອງຫຼ້າມັນກໍຢູ່ເມືອງໄທພຸ້ນໃດ໋.
ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດນຳເດີ. ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັນຄືເກົ່າອີກແລ້ວກັບຊ່ອງບ່າວ Phon Studio ເນາະ. ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັນໃນວັນທີ 7 ເດືອນກຸມພາພັນ ປີ ພ.ສ. 2566 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ບ່າວພອນກໍມີພາລະກິດໜຶ່ງ ກໍຄືພາລະກິດຈະໄປຕາມຫາຍາດຕິພີ່ນ້ອງໃຫ້ FC ທ່ານໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຄສນີ້ນະ ໂຕເຈົ້າຂອງເພິ່ນນະ ເພິ່ນຢູ່ປະເທດໄທ ຈັກຈັງຫວັດອີ່ຫຍັງແຫຼະ ບ່າວພອນກໍລືມແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນບອກວ່າຂາດການຕິດຕໍ່ຈາກຍາດຕິພີ່ນ້ອງນະ 11-12 ປີ ແຕ່ໂຕເພິ່ນເອງຫາ ເພິ່ນໄປປະເທດໄທນະ 20 ກວ່າປີ ໄປຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍໆ ພໍໄປທຳງານແລ້ວກໍມີສາມີເປັນຄົນຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະໄປຢູ່ພຸ້ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປສ້າງບ້ານ ຫຼືວ່າເອົາລູກເອົາເຕົ້າຢູ່ຝັ່ງນັ້ນເລີຍເນາະ. ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ມາບ້ານເລີຍ ນັບແຕ່ລົງເຮືອນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຊ່ວງອັນ 10 ປີຂຶ້ນຫຼັງນະ ໄດ້ຕິດຕໍ່ຫາຢູ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບັດນີ້ເບີຫາຍເບີຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ເລີຍເນາະ. ສະຫຼຸບແລ້ວເພິ່ນຂາດການຕິດຕໍ່ຈາກທາງບ້ານດົງທ່ານະ 10 ກວ່າປີ. ເອົາລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາເນາະ ເດີນທາງໄປຕາມຫາຍາດຕິພີ່ນ້ອງໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ. ໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ບ່າວພອນກໍໄດ້ເດີນທາງມາຮອດບ້ານດົງທ່າແລ້ວເນາະ. ຊຶ່ງບ້ານດົງທ່ານີ້ ຈາກບ້ານບ່າວພອນມານີ້ 45 ກິໂລນະພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າໄກພໍສົມຄວນເນາະ. ຊຶ່ງບ່າວພອນກໍຊິໄດ້ມາຖາມຊາວບ້ານນະພີ່ນ້ອງ ວ່າຮູ້ຈັກບໍ່ຄົນຊື່ນີ້ຊື່ນີ້ຫາຍໄປປະເທດໄທຫັ້ນນະ. ຕອນນີ້ບ່າວພອນກໍໄດ້ເດີນທາງມາຮອດກາງບ້ານໄປແລ້ວ. ສະບາຍດີແມ່ເຖົ້າ?
ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ບ້ານດົງທ່າບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
บ้านดงท่ามีบ้านดงท่าเดียวนี่แหละวะเนาะ
แม่น
พอดีว่า มาตามหาคนหั้นนะคนหาย แบบว่าเพิ่นไปไทยแต่โดนๆ20 กว่าปีเพิ่นว่า
เออ
จากบ้านนี่ไปประเทศไทยแล้วบ่ติดต่อมาเลยหั้นนะ แล้วเจ้าพ่อฮู้บ่อันคนชื่อเทิง
เอ็ดหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นอยากส่งข่าวมาหาญาติพี่น้องพ่อแม่เพิ่นทางบ้าน
เพิ่นเป็นหยัง
ฮะ
เพิ่นเป็นหยัง
คล้ายๆแบบว่าเพิ่นน่ะไปไทยหลายปีแล้วขาดการติดต่อ จากหมู่บ้านเด้
แล้วเพิ่นน่ะอยากติดต่อมาหาพี่น้องสิได้ฮูบนะ
อันรูปเพิ่นบ่
เออ
เพิ่นบ่ได้ส่งรูปมานี่เพิ่นบอกว่าเด้อ
ญาติเพิ่นแน่แนวเหลือเพิ่นว่านะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิให้ฟังเสียงที่เพิ่นเนาะ
จ้า
เจ้านี่บ่
แม่นจ้ะ
แม่นบ่ที่อยู่ในรูปลายนี่นะ ตูกระบิน
ก็ปีแล้วจ้ะมาตั้งแต่แม่ยังบ่เสีย
อ๋อมาแต่แม่ยังอยู่บ้านเนาะ
เออ
แม่นจ้ะ
และอัน บ้านเจ้าอยู่บ้านใดก็ แต่ว่าเจ้าเขียนหนังสือบ่เป็น
เอาแค่นี้แหละ
อ๋อ และ
พ่อเสียแม่ก็เลยให้มาอยู่เมืองไทย
เออ
พ่อเสียแต่ตอนเจ้าอยู่บ้านเนาะแล้วก็
โดย
แล้วก็เจ้าไปไทยแล้วก็20 กว่าปี
แม่นแล้วจ้ะพอดีโทรศัพท์หายก็
ชื่อเจ้าได้ก็
ข่อยซื้อเทิงเด้อจ้ะ
มาพี่
ชื่อเทิงบ่
มาพี่
เทิง
ชื่อเทิง
ซื้อยาทางนี้
โดย
และอันชื่อพ่อชื่อแม่เจ้าจังใด
พ่อข่อยซื้อสอนแม่ข่อยซื้อสอนเด้อพ่อข่อยซื้อนันจ้ะ
เออแม่
แล้วก็ญาติพี่น้องเจ้าเด้
ญาติพี่น้องอ้ายคนโตซื้อทอนจ้ะ
เออแม่นแล้ว
อ่านมาเรื่อยๆเจ้า
น่ะเฮือนเรา นี่นะ
มีพี่สาวซื้อทอง แล้วก็ซื้อเทม
โอเคสรุปแล้วก็เจ้าฮู้จักเนาะ
เห็นไหมพี่นางเพิ่นโลเว้านำพี่นางเพิ่นนี่นะ
พี่นางเพิ่นบ่นะ
เพราะว่าคนเมคนซื้อโทษอันนี้นะ นี่นะไอ้เถิงเธอมาติดต่อหาให้นะ อาเถิงแล้วจังว่าแม่นะซื้อบุญสอนพ่อนะซื้อนั่น อายคนโตแล้วซื้อโทนและนางทองดาก็แม่นแล้วนี่
ก็แม่นแล้วสิได้
สบายดีป้า
นี่
อัน
คือเว้าจังได
อันเจ้าเป็นพี่น้องเพิ่นบ่
เป็นพี่นาง
เป็นพี่นาง
เป็นเหมบ้าวโถนค่ะแม่นนะดงทาเหรอวะ
เมียอ้ายเพิ่น
เออ
มีใช้เฮือนจะเพิ่นนะ
เน่ตำบิดนะเหินเพิ่นเด่นนี่อยู่เนาะข้าวทองก็อยู่เหินไหนป้าอ้อว้าวหนองข้าวทอง
ใครอยากติดต่อหา
เออ
แล้วเราว่าแม่นะเซแล้วมาแต่แม่อย่างเทศ
แม่นแล้วจ้ะพอดีโทรศัพท์หายก็เลยบ่ได้ติดต่อหาผู้ใดเลย
เจ้าเขียนหนังสือบ่เป็นเนาะ
โดย
อันชื่อเจ้าได้ก็
ข่อยซื้อเทิงเด้อจ้ะ
ຊື່เทิงบ่
เถิง
เทิงเทิง
ຊື່เทิง
บ่เห็นบ่นานะคำเห็นนาน
โดย
และอันชื่อพ่อชื่อแม่เจ้าจั่ง
ไผคอยก็รู้จักอยู่
ฟังฟังเฉพาะใช่ไหม
ใด
พ่อข่อยซื้อสอนแม่ข่อยซื้อสอนเด้อพ่อข่อยซื้อนันจ้ะ
แน่แม่น
แล้วก็ญาติพี่น้องเจ้าเด้
แน่นอน
ฟัง
ญาติพี่น้องอ้ายคนโตซื้อทอนจ้ะ
นี่
อ่านมาเรื่อยๆเจ้า
มีพี่สาวซื้อทอง
พัดบ่ว่าถงด้านเนาะ
แล้วก็ซื้อเทม
อันนี้แม่น
แล้วก็ซื้อเทิงนี่แหละแล้วก็มีทุม
นี่ นี่
คูณทัน
นี่โอ้ยแม่น
อ๋อ
คนน้อยซื้อ
เขาอยากหมาบ่
เขาอยากมาบ่หรือแนวใด
แล้วว่าแนวใด
แบบว่าอยากติดต่อถามข่าวถามคราวทางบ้านนั่นแหละแบบบ่
เออ
ได้ติดต่อหากันแต่เหิงหั้นนะ
เออแม่น
เออ
เออเฮิงตั้งแต่ปีน้ำท่วมเข้าหากันตั้งแต่ปีน้ำท่วม
เออ มันอันตั้งแต่
แล้วเข้าก็ติดต่อหากับเข้ากับน้องเข้าก็หาอยู่แต่มันบ่เห็น
น้องเขาทางบ้านก็หาอยู่
หาอยู่หาบ่เห็น
หาบ่เห็นเอ้ย
นี่ใช่เฮือนแม่เพิ่นยังมีชีวิตบ่
บ่มี
แม่ก็บ่มีพ่อก็บ่มีอยู่นำตาเอ้ย
พ่อก็บ่มีในเหินเก่านะอยู่ไหนนี่
และสิให้เพิ่นเว้ากับผู้ใดซะหลังจากได้มาส่งข่าวให้แล้ว
ให้ได้ผาเพิ่นเอาหืนนั่นแหละ เว้านำเอ้ยเขา
เว้านำเอ้ยนำอาทองพลอยทอนก็จากน้อยหมา
เว้านำอ้ายนำเอ้ยเขา
โดยอันไปเฮือนเพิ่นเลยเนาะ
เออปะ ปะ
โอเค
เฮาเจ้าไปลงในคอยโหยเห็นเด้อ
หอดโคหอดโคแล้วจะเลวลงทางหัน
โคย
ลงผู้บ่
เออ
เออ
คอยไปบ่อันทางซันละอ้าไปบ่อีแล้วเด้อว่าแม่เหมือบันเด้อคอยสิ
โดย
เออ
พามือ
เออ
เอาขอบใจหลายๆเด้อ
เออขอบใจหลายๆ
โอ้ยดีใจได้ยินข่าวยินข่าวนะเนาะ
<laughs> เฮือนเพิ่นอยู่ทางใดเกาะ
มาภาพก็มาภาพบนชื่อเลยเนาะ
นี่นะ เออทางบ่ทำซื้ออันนี้ก็แม่นพี่น้องเดียวกันเนาะ
เออเว้าคนนี่แหละเป็นพี่น้องนะว่าให้
ไทเจ้าก็ได้ เออ
ฟังแล้วว่าคนก็บ่พาเว้านะคันว่ามันจื้อแท้แล้วบ่ซื้อพ่อซื้อแม่มาว่า
เนาะ
จักคนมาหลายมาดีบ่กล้าบ่ได้ตะบิดนะ
อันนี้ได้ คำเห็นนางจื้อป้าหลบไปไปบ่
โอเคเดินย่างก่อนเจ้าเดี๋ยวค่อยสิขี่รถตำลัง
เจ้าย่างไปก้นแล้วมันยังใกล้อยู่
เอาแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ ถามเพิ่นพ่อเรียบร้อยแล้วเนาะ และหลังจากนั้นก็สิเดินทางไปหาอันญาติพี่น้องของเพิ่น คนบางอย่างนี่ก็เป็นพี่นางคล้ายๆแบบพี่นางก็คือแบบเอาอ้ายของเพิ่น
เอาอายของเพิ่น
เนาะ เดี๋ยวบ่าวพรจะเดินไปแล้วก็สิอัน ให้เพิ่นคุยกัน ทางเสียงหรือว่าทางวิดีโอคอลเนาะเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาเฮือนเพิ่นเลยเนาะไป อ้าว
อ้อมาตะดงเจ้าบ่ได้ฟ้าเพิ่นได้บ่
เราบ่อยู่เฮือนบ่
อาทองไปดงเหมือนอาทองอาทูนนี่อันนี้เหินนะอาทูน อันนั้นเหินอาทอง
อ๋อ
ลังหันเหินอาทัน
เฮิงบ่เพิ่นมา
ประมาณชั่วโมงนึงก็หอดแล้ว
ปาด
เจ้าฟ้าวแท้บ่
ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เพิ่นบ่อยู่เฮือนเลยญาติพี่น้องเพิ่นน่ะ
บ่อยู่ตะคอยอายในเอ็ดเหินอยู่ในบ้านปะไลทางออกพุ่น แล้ว
อ้ายก็ ให้เพิ่นคุยกับอ้ายเพิ่นก็ได้ล่ะให้เพิ่นคุยกับอ้ายเพิ่นน่ะนะ
แล้วเจ้าทาอยู่นี่แล้วคอยสิมือบ่เฮอหลุดเช้าคอยโถโพคอยเฮามา
โดยโดย
บ่เป็นหยังดอกทางนี่แหละ
โดยโดย
ปกติหวานนี่ก็อยู่เหินได้ เอาบ่มีไผ
เพิ่นกำลังไปนำอันญาติพี่น้องของเพิ่นน่ะนะเพิ่นบอกว่าญาติพี่น้องของเพิ่นน่ะ ไปสวนมันเบิดเนาะทางอันพี่นางของเพิ่นเว้าหั่นน่ะนะพี่น้องเพิ่นก็เลยไปนำเนาะเดี๋ยวอัน รอเพิ่นประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ โอเค ลองเว้ากับญาติพี่น้องเจ้าเบิ่งเด้อ
สบายดี
ถึงไม่ถึง
เป็นจังได
โอ้มันบ่เข้าใจได้บ่าวไทยนะบ่ได้เป็นไรเลยกันนะ
อือฮึ
สบายดีอะถึงบ่
แม่นแม่นสบายดี
แม่นถึงบ่
แม่นจำข่อยบ่ได้บ่
แต่อย่างที่จอยก็
บ่แล้วคือ
ปล่อยเบิ่งอยู่ห่มหยางมันคืออันนั้น
นั่งนี่ก็ได้ อืม
ฮะ
โทนใดนี่นะรู้จักบ่ คือบ่คือเด้เนาะ <laughs>
คือจะคืออาเถาเนาะ
จะเคยเท่า ได้รู้จักคนแล้ว
อ้าว
ฮะ
ข่อยก็อีเชิงนั่นเด้
เข้าใจแล้ว โทรมาบ้านจากไหน
เอาก็ตามหาไผบ่เจอเนาะ
ตามนั่นแหละก็มาโทรตั้งแต่ที่ได้ฉีดยาแล้วอันนี้ก็บ่ได้
เข้าใจว่า
ฮะ โอ้
ก็บ่ได้โทรตั้งแต่แม่จากไปเนาะข่อยก็บ่ได้โทรหาไผเลย
แล้วอย่าว่าตอนนึงก็ว่าติดต่อกันได้อยู่
ค่าติดต่อบ่ได้ค่าอาเถมมาตะไทยเนาะ
ค่ายทีมมาแต่เมืองไทยนั่นติด
แล้วก็ติดต่อได้
แล้ว
แม่เสีย คนต่อผู้ใดหรือแม่
ติดต่อกันได้ไปกันเนี่ยบ่จักไผเนาะจักไผจักยาอยู่สิได้ฉีดยา น่ะบ่ขึ้นจักหมาบ่ ຮະ?
ຢາກໄປຢູ່ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ໃຜ ຈະໄປຈັ່ງໃດເນາະ.
ເອີ ລະຊິຢູ່ພຸ້ນເລີຍບໍ່?
ວ່າຊິກັບຢູ່ ຢູ່ພີ້ລະເນາະ ຂ້ອຍກໍມີຜົວແລ້ວເນາະ.
ເອີ ມີແລ້ວ ຈັ່ງວ່າລະເວົ້າໄທແລ້ວມັນເວົ້າບໍ່ເປັນໄດ໋ ແຕ່ກໍຄົນລາວນັ້ນເນາະ <laughs> ຈັ່ງວ່າ.
ບໍ່ ເພິ່ນກໍເວົ້າລາວຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າສຳນຽງປ່ຽນນະ.
ເອີ ເວົ້າລາວແລ້ວມັນຈັກອອກ.
ກໍເວົ້າປົກກະຕິນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ຄົນລາວອີສານ.
ທາງບ້ານເຈົ້າຜູ້ໄທບໍ່ເຂົາເອີ້ນ?
ຜູ້ໄທ ຜູ້ໄທແຂນ ຜູ້ໄທໄປຕາດພະນົມນີ້ເດ້ ໄທບ້ານຂ້ອຍ.
ຜູ້ໄທເນາະ.
ເອີ ໄທດົງທ່າ ຜູ້ໄທແບບ
ຈື່ບໍ່?
ຜູ້ໄທ
ເຮົານະ ມັນນີ້ນະ.
ບໍ່ຈື່ດອກ.
ບໍ່ໄດ້ອອກມາຢູ່ທົ່ງ.
ອອກມາຢູ່ທົ່ງພີ້ລະໄດ໋.
ເອົາ ຄືໄປຢູ່ທົ່ງ?
ເອົາໃຫ້ເດ້ ມາຢູ່ບໍ່ໄດ້ພໍຊື່ເດ້ ເດ້ ໃນເຮືອນກັນ.
ຄຸຍເອົາຕົງໆ ເອີ.
ເອີ
ເອີ ເອົາໜ້າຕົງໆ ເຂົ້າກ້ອງ.
ອໍ ໄປປູກເຮືອນຢູ່ທົ່ງ.
ເອີ ມາປູກເຮືອນຢູ່ທົ່ງໄປແລ້ວດຽວນີ້ນະ. ຍາດຕິພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ມີແລ້ວໃດ໋ ປາກະເສບໍ່ມີເດ້. ປາແບກະເສແລ້ວໃດ໋.
ເອົາ ປາແບເສຍແລ້ວບໍ່?
ເສແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜແລ້ວໃດ໋ ມີແຕ່ກູນີ້ແຫຼະ ອັນຜູ້ອັນນັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ບໍ່ໄດ້ມີແລ້ວໃດ໋.
ແລ້ວອີທອງລະ?
ອີທອງໄປດົງ.
ແລ້ວອີທອງອະ?
ອີທອງໄປດົງ.
ໄປດົງ.
ເອີ ລາວໄປ ເຂົາກໍໄປກຣີດຢາງ.
ແລ້ວອ້າຍຢູ່ກັບຜູ້ໃດ?
ອະໄລວະ?
ແລ້ວອ້າຍຢູ່ກັບຜູ້ໃດແນ່ນີ້?
ຢູ່ກັບແມ່ ຢູ່ກັບແມ່ທອນນີ້ແຫຼະ ພີ່ນາງນີ້ເດ້.
ເອີ ແລ້ວລູກໄປໃສໝົດ?
ລູກກໍ
ຈຳໄດ້ຢູ່.
ລູກກໍໄປເມືອງໄທແລ້ວ ອີທອນກໍໄປເມືອງໄທແລ້ວ ຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ອັນແຖວ
ຢູ່ລາດອິນທາບໍ່ ຄືວ່າແນວນີ້
ທີ່ສັ່ງວ່າ
ນີ້ນະ
ເຈົ້າພະຍາ
ແມ່ຈຳແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍານີ້ນະ ໄກ່ທອນນະ.
ອໍ
ເອົາບໍ່ຊື່ເຟສເພິ່ນນະ?
ຄຸຍກັນກ່ອນນະ.
ຮະ?
<laughs> ແລະມຶງລະຕິດຕໍ່ກັບເພິ່ນນີ້ບໍ່?
ເອີ ຕິດຕໍ່ ເຫັນເຟສເພິ່ນກໍເລີຍຕິດຕໍ່ຫາເພິ່ນແໝ.
ເອີ ວ່າກູກໍຕັ້ງແຕ່ຫາກະໄດ້ທອນມາຕິດຕໍ່ມຶງນະ ຕອນໜຶ່ງກູກໍຄຸຍນຳມຶງຢູ່.
ເອີ
ແລ້ວກໍ
ກະປາກພາລູກໃຫຍ່ນະ
ຫາກະບໍ່ເຫັນຊຸດນັ້ນນີ້ນະ ຊຸດນັ້ນວ່າອີທີມວ່າອີເຖິງກໍວ່າຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ວ່າເພິ່ນຜ່າຕັດ ວ່າເປັນໄປຈັກ ເປັນໄສ້ຕິ່ງບໍ່ ເປັນໄປຈັກວະ.
ເອີ ເປັນໄສ້ຕິ່ງ.
ເອີ ໂຊງນີ້ແຫຼະ ວ່າຄາດກັນນະ ໂຊງນີ້ແຫຼະ.
ຍັງບໍ່ຮອດປີເນາະເຮີ້ຍເນາະ.
ໂອ້ ຈະຄືເຖົ້າເນາະ. ຄິດເຖິງແລ້ວກໍມັນຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນີ້.
ແກກປານະ.
ໂອ້ຍ ມາບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໃສ່ນະມາ
ແນວມານະຊິມາໄດ້ບໍ່?
ໄປໄດ້ຢູ່ ແຕ່ຕອນນີ້ບໍ່ມີຕັງ.
ເອົ້າ <laughs> ປ້າຕັ້ງໄປຈັ່ງໃດເບິດແລ້ວ?
<laughs> ຕັງເຮັດເຮືອນນີ້ເດ້ນີ້ ເຮັດເຮືອນຢູ່ນີ້.
ບໍ່ ຫຼັງບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງເຮືອນກໍໄດ້ເນາະ. ຊິເຫຼືອໂພນະ ໂພໄປທຳງານບໍ່?
ຜົວໄປເຮັດງານ.
ໄດ້ຈັກຄົນນະລູກນະ?
ໄດ້ລູກສອງຄົນ.
ຈັກອີຈັງອີຝົນບໍ່ ຊື່ໄປຈັງວ່າຊື່ລຸງນະ ວ່າຫັ້ນນະບໍ່?
ຮະ?
ຊື່ລຸງນະວ່າຈັ່ງໃດວະ?
ຊື່ ບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍນີ້ຊື່ຝົນ ມາຢູ່ເມືອງໄທເຂົາເອີ້ນຝົນ.
ໄປຢູ່ເມືອງໄທແລ້ວເຂົາເອີ້ນຊື່ຝົນເນາະ.
ຂ້ອຍນະຊື່ຝົນ ມາຢູ່ເມືອງໄທເຂົາເອີ້ນຊື່ຝົນ.
ໂອ້ ຄືວ່າລະຫຼາຍປີແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ພໍ່ຫຍັງນີ້ເນາະ.
10 ປາຍປີຂາດການຕິດຕໍ່.
ແມ່ນ.
ຂາດການຕິດຕໍ່ຫາ
ປະມານ 5 ປີນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ບໍ່
ຂາດກັນລະເຫິງເຕີບແລ້ວໃດ ເຈົ້າວ່າໄດ້
ຂ້ອຍມາຕັ້ງແຕ່ພໍ່ ຂ້ອຍມາຕັ້ງແຕ່ພໍ່ເສຍແລ້ວເດ້.
ພໍ່ເສຍແລ້ວມຶງໄປນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ພໍ່ເສຍແມ່ໃຫ້ມາເດ້.
ແລ້ວດຽວນີ້ນະ ພໍ່ແມ່ກໍເສຍແລ້ວເດ້ ແມ່ກໍໄດ້ ປ້າກໍເສຍແລ້ວດຽວນີ້.
ແມ່ເສຍນັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາຫາຂ້ອຍ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ກັບ.
ສົ່ງຫັ້ນແລ້ວ ສົ່ງກັບອີເທມມາແລ້ວ ສົ່ງອີທອງມາໃຫ້ແມ່ເສຍ ອີທອງກໍລົງກຸງເທບ ອີທອງໄປກຣີດຢາງ ຂອງຕົ້ນໂຊງໜຶ່ງໃນເວົ້ານຳກັນຢູ່ໃນໂຊງໜຶ່ງຫັ້ນນະ.
ນີ້ນະ ຫາກະຂາດການຕິດຕໍ່ ຄ່າເພິ່ນຢາກເກັບເງິນຄົນໄປໄທນີ້ນະ.
ວ່າຫັ້ນຈະຄຸຍນຳເຂົາຢູ່ເລີຍວ່າຫັ້ນ. ກູລະຈຳໜ້າກໍບໍ່ຢາກໄດ້ ຈະຄືເຖົ້າເນາະ <laughs> ຊິສະໄໝເຖົ້າເດ້ ມັນ
ໄດ້ມາບໍ່ແຈກປາຖືຫານ
ແຈກປາ.
ອ້າວ ແລ້ວຕອນນີ້ເຂົາໄປໃສ?
ຕອນນີ້ເຂົາໄປດົງເມື່ອໃດ?
ພວກອີເຖົ້າກໍໄປດົງບໍ່?
ພວກອີເຖົ້ານະປະແລ້ວ.
ໄມ່ໃຊ່ ພວກອີເຖົ້ານະໄປໃສ?
ປະກັນລະໃດ?
ເຂົ້າໃຈຂ້ອຍບໍ່? ພວກອີເຖົ້ານະ ເຂົາຢູ່ໃສ? ຢູ່ເຮືອນຫຼືຢູ່ເມືອງໄທ?
ເຂົາຢູ່ດົງ.
ເຂົາຢູ່ດົງ ໄປດົງກັນໝົດ.
ໄປດົງກັນໝົດ ບໍ່ໄດ້ຍັງຈັກຄົນ. ບໍ່ໄດ້ມີໃຜ.
ແລ້ວພວກອີທຸ່ມພວກນີ້ກະ ຮະ?
ພວກອີທຸ່ມຢູ່ເມືອງໄທ.
ມີເບີເຂົາບໍ່?
ມີຢູ່ ມີເຟສເຂົາ. ມີ ມີ.
เฟซนำกูก็มี
เฟซอ้ายก็มี
แล้วมีเบอร์เขาบ่
มี
มี
เออ เฟซกูก็มี
เฟซอ้ายมีบ่
มี
เฟซ
เออ เฟซว่าชื่อบิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์
จ้า จ้า ชื่อเฟซนะชื่อบิ๊กไบค์เด้อ พิมพ์เข้าโลด
บิ๊กไบค์
จ้า
แล้วสบายดีวะ
เออ สบายดีอยู่
สบายดี
นี่ลูกสาวก็ได้ อีแล้วคำเด้
ไปไส ไป ฮะ
แล้วคำรู้จักบ่ คือมึงก็ทันจื่ออยู่
ฮู้อยู่ ฮู้อยู่ ข้อยจำได้อยู่
เออ จำได้อยู่
ข้อยมาเพิ่นเกิดแล้ว
เออ เกิดแล้ว
เออ ข้อยมาเพิ่นเกิดแล้ว
เออ ของเว้าไทยบ่เป็นให้นี่นะ <laughs> โอ้ เป็นหลายอีหลีเนาะ
น้องสาวปลายปี
เขียนจังใด
เออ คือบ่
ก็หน้าเดิมนั่นแหละเนาะ
หน้าเดิมแล้วคือบ่คือ
มันจ่อย
มันจะคืออีเฒ่า
เอา พี่น้องกันมันก็คือกันตัวเนาะ
ก็คือกันนั่นแหละ จะว่ามันเป็น บ่คืออีเฒ่า บ่ได้คือสิตู้จักดี
เออ
ก็อีทูนก็ไปดงบ่นี่นะ ไปหมดเนาะ
เฟซ บ่ อาทูนน่ะชื่อว่าพี่ช่างนะ
จักเฟซอีทูน อีทูนก็มาบ้านมื้อละใด
อ้าว แล้วแม่พี่นางเพิ่นอยู่อยู่บ่
อยู่จะได
แม่ของพี่นางอะนะ
เออ ยัง
อ๋อ
ยังอยู่
แข็งแรงอยู่
เออ แข็งแรงอยู่
ไปดกคือเก่า ถางไฮ่คือเก่า
ไปเฮ็ดไฮ่คือเก่า ลาวก็เด้ ยายก็เด้ <laughs> เออ ทุกข์ได้อยู่พีน เฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวน
มันก็คือกันหมดนั่นแหละอยู่ไสมันก็ทุกข์นั่นแหละ
เออ เออ มันเว้าจะคือมันออกไปทำเนียง
ทำเนียงจังได
คนอีสาน
คนอีสาน
จังหวัดอันนี้แหม จังหวัดปราจีนน่ะแหม มันเนินๆ บ่
มันสิเนินๆ เอาจะคือคนนั้น
คนกาฬสินธุ์
คนใด
คือแถวนั้น คนกาฬสินธุ์ คนละเอ็ดเว้าแหมแหม จะคือคนแถวศรีสะเกษ แถว <laughs> เออ อยู่ไสมึงนะ
ข้อยอยู่จังหวัดปราจีนเด้อ
เออ ปราจีนบุรีพุ้นบ่
แม่น แม่นแล้ว
เออ พุ้น ทิศชุมพรพุ้น
โดย
ปราจีนบุรี กระบี่ ตรัง สตูลพุ้นแล้ว
ผู้ใดนะอยู่ข้างหลังนี่แหม
อันนี้
ผู้ใดอยู่ข้างหลัง
ลูกชายแล้วนี่นะ
มีอีกคนบ่
มีอะไรเนี่ย <laughs> ลูกชายลาแล้วเนี่ยนะ <laughs> อันนี้ละชื่อบิ๊กไบค์ก็ได้ เออ ชื่อเฟซก็เฟซลูกชายนะ ชื่อบิ๊กไบค์
ໂດຍ.
<laughs>
ອ້າວ ແລ້ວມີເບີບໍ່? ເບີອ້າຍນະແໝ?
ມີ.
ບອກໃຫ້ແດ່ ແລ້ວຂ້ອຍຊິຈົດໄວ້.
ໄປສັ່ງນະເບິ່ງເດ້.
ດຽວຄຸຍກັນແລ້ວກະ ດຽວອັນຈົບສົນທະນາແລ້ວຂ້ອຍຊິສົ່ງໄປທາງເມສເຊັນເຈີດອກ.
ເອີ ດຽວເພິ່ນຊິສົ່ງໃຫ້.
ສົ່ງໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ເດີ ສົ່ງ.
ເອີ ດຽວເພິ່ນຊິສົ່ງໃຫ້.
ໂດຍ.
ຄຸຍກັນກ່ອນ ມັນຄຸຍມັນບໍ່ຈະເຂົ້າໃຈກັນແລ້ວເນາະ.
ເຂົ້າໃຈຢູ່ ແຕ່ກໍເວົ້າຊ້າໆ.
ເອົ້າ ຄຸຍຕັ້ງດົນບໍ່ເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່?
ເອີ ເຂົ້າໃຈຢູ່ ຢ້ານກູເວົ້າໄປແລ້ວຢ້ານມຶງນີ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈນັ້ນແຫຼະ ຢ້ານ.
ເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າໃຈ.
ເອີ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ເອີ ຊິລະຮູ້ນະ.
ຄິດເຖິງ.
ເອີ ຄິດເຖິງ ໃຜບໍ່ຄິດເຖິງໃຫ້ຄົນເນາະ ນ້ອງເທົ່າໃດຄົນແລ້ວໄປແລ້ວບໍ່ຄິດເຖິງ. ຕັ້ງວ່າຫ້າຄົນຫົກຄົນແລ້ວ ຊິໃຫ້ ມັນເປັນຫຍັງໄດ ກູກໍຢູ່ດີມີແຮງຢູ່. ໄດ້ຫາເງິນຫາຄຳຢູ່ເມືອງໄທພຸ້ນລະ.
ໃຊ່ ໄດ້ຄົນ
ອົດ ອົດເອົາ ອົດເອົາ ແລ້ວຢູ່ດີສະບາຍຢູ່ ກໍໄດ້ນ້ອງກໍຢູ່ດີສະບາຍຄູ່ຄົນຢູ່.
ພໍກັນຢ່າງນີ້ແຫຼະ.
ພໍກັນກໍດີແລ້ວ ບໍ່ເຫັນຈັກເທື່ອ ຂາດຕິດຕໍ່ຈັກເສັ້ນແຫຼະ. ນ້ອງຫຼ້າມັນກໍຢູ່ເມືອງໄທພຸ້ນໃດ
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ໜອງໄຜ່ທອນພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ແຄມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ນຳດຽວກັນກັບອີທອນ. ຄຳໃດເຟສກູລະມັນຊິອອກໝົດດອກ. ເຂົາອີທອນນີ້ແລ້ວ ຢູ່ນຳກັນເບິດ ເຂົາອີທຸມ.
ໂດຍ.
ອີທຸມ ອີໂທມກໍຢູ່ນຳກັນເບິດ ເຟສນີ້ຢູ່ນຳດຽວໝົດ.
ຊ່ວງເພິ່ນໄປນະ ແມ່ຍັງມີຊີວິດຢູ່?
ມີຢູ່.
ແລະຊ່ວງແມ່ເສຍນີ້ກະເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ເວົ້າ ຕິດຕໍ່ໄດ້ຢູ່ ໂທໄປບອກຫັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ບໍ່?
ແຕ່ເພິ່ນມາບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ມາບໍ່ໄດ້.
ມາບໍ່ໄດ້.
ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າເພິ່ນຢູ່ຈັງຫວັດໃດ?
ບໍ່ຈັກ.
ລືມແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ຈັກ ຄືວ່າປາຈີນບໍ່?
ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ປາຈີນບຸລີ.
ເພິ່ນເວົ້າບາງຢ່າງນີ້ ແຕ່ວ່າລືມເນາະ.
ໄປ ຄືວ່າປາຈີນນີ້ແຫຼະເນາະ ແມ່ເຖົ້າເນາະ.
ຈັກອີກກະລືມ.
ປາຈີນ.
ດຽວອັນຫຼັງຈາກອັນຈົບສົນທະນາກໍຊິເອົາເບີເພິ່ນໃຫ້ ເອົາເຟສກັບເບີແຫຼະ ເອົາເບີອັນທາງນ້ອງສາວເນາະ.
ນ້ອງສາວ.
ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຈົ້ານີ້ຈັກຄົນທັງເບິດ?
ໂອ້ ນ້ອງຂ້ອຍຫັ້ນເບິ່ງ
ເທົ່າສະເພາະຜູ້ຍິງນະ.
ສະເພາະແມ່ຍິງນະ ໜຶ່ງອີທອງ ສອງອີເທມ ສາມອີເທີງ ສີ່ອີທຸມ ຫ້າອີທັນ ຫ້າຄົນ.
ຫ້າບໍ່?
ຫ້າ ເອົ້າ ອີທອງ
ສອງ
ອີເທມ ແລະອີເທີງ ແລະອີທູນ และอี
หกได้หกสาว
ทุม และอีทูดอีทันพอดีหกคน
หกสาวยังว่าอยู่
หกสาว
ผู้หญิงน่ะ6คน
ผู้หญิงหกผู้ชายผู้หนึง
ผู้ชายช่อง
ผู้ชายเจ้าผู้เดียวนี่
ผู้ชายกับผู้ล่าน้องลาค่อย
อ๋อ
ขับล่าผู้ชายก็ได้
ซื้อคำลา
พ่อแม่
ก็
เสียมืดปลาก็เสียวังนึงเห็นไหมวังเดิน
พ่อน้องสาวดีใจบ่
พอน้องสาวน่ะดีใจบ่โอ้ก็ดีใจแหล้วเนาะ
ก็ดีใจแล้วพอน้องสาว ดีใจแล้วพอน้องแล้วบริวารจากเธอแหละ
เจอน้องสาวเนาะ
เจอน้องสาวก็ดีใจแล้วใจจะให้มาไปแล้วก็มาได้
ก็ให้มาเยี่ยมยามมาแหละ
ใจเลยจะให้มาเยี่ยมยามนี่แหละ
เนาะ
อาจารย์
เออจัก
แต่มาหาได้คู่มือนี่เนาะ
มาได้แหละบ่ยาก
เฮิงนำไทเจ้าให้แหละเออเอา
มาได้แต่ว่าเพิ่นอยากมาเยี่ยมยามซื่อก็ได้ในไสอันเฮือนมูลเฮือนมังเพิ่นตะก่อนตะกี้นะ
อ้าวคอยบ่เจ้าแล้วในเหินเวลาเห็นลังอยู่หั่น
เหินเวลาลั่งอัน ไหนอัน
แต่มางเลยเด้
ไตบานท่านนี่
ตะกี้น่ะเหินไหม
ตอนนั้นช่วงข้อยเข้าไปถามแรกๆหั่นบ่
เออ
อ๋อและอันมีผู้ใดอยู่ตอนนี้
บ่มี
บ่มีไผ ลูกแม่เตนี่ได
ลูกไม่เตนะ
คือว่าอีหลุนนี่
อีหลุน ว่าละว่าอีหลุนแล้วละว่าละอันโอ้ยจักอีสั่งอย่างนึงหั่น
พัด
เอาละอัน บัดนี้ข้อยก็สิขอตัวลำลากลับเลยเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ก็ได้มาส่งข่าวให้เพิ่นซึ่งก็ยินดีนำเจ้าหลายๆ
นั่น จ้าจ้า จ้าจ้ายินดีหลายๆเลย
ที่ได้พ้อน้องในครั้งนี้เนาะพี่น้องคือทั้งน้องเพิ่นนี่ติดตามบ่าวพรทาง YouTube เนาะได้พ้อทั้งอันอ้ายเพิ่น
ไอ้
ถอน
ทั้งเอื้อยเพิ่นเข้าดอนเข้าหยังเบิดบ่
หาปลา
เฮาปลา
เข้าดงเบิด
ไปหากรีดยางทางให้
เขาดง ไปทางให้น้องนะพวกน้องสาวนะ
ปลูกมัน ไทยบ้านไทยคอย
บัดนี้ก็สิขอตัวลำลาเมื่อละเด้อ
จ้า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 
เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าโอกาสในถ้าว่าได้ผ่านมาที่นี่ก็ บางทีก็สิแวะมาลิ้นนำเนาะ
ถามหาเหินคอยก็อยู่ใต้บ้านนี่แขมบัด
โดยโดยโดย
ความวัดลงไปแล้วแม่นเหินคนหมดแล้ว
โดยโดยแล้วก็หลังจากจบสนทนาบ่าวพรปิดคลิปบ่าวพรก็สิเอาเบอร์เอาหยังเพิ่นให้มันเนาะ
จ้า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 
เอาละอ้ายกลับก่อนสบายดี
สบายดีสาธุอยู่ดีมีแห่งสบายดี
สบายดี
ขอบหมกขอบใจหลายๆเด้
ขอบมกขอบใจหลายๆ
อที่ได้พบน้องพบนุ่ง
ได้เห็นน้องได้พบน้อง